สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดคุยเรื่องของการ์ตูนกันนะครับผม ก็คือในตอนเนี้ยผม คิดว่าจะทำการ์ตูนแบบว่ามีเนื้อหนังรูปทรงแบบในภาพนี้นะครับผม อันนี้เป็นภาพตัวอย่างครับเป็นภาพเดดพูลตัวอย่างครับก็คือผมจะวาดแบบนี้เลย เนี่ยผมจะวาดแบบนี้เลยโครงอะไรแบบเนี้ยเป็นการ์ตูนแบบตัวเล็กๆอะไรแบบเนี้ย สิ่งที่ผมอยากจะทำแบบนี้ก็คือเพราะว่า มัน วาดแบบว่าให้มันดูแบบบิวอารมณ์ได้ มากกว่า หรือจะทำเป็นเหมือนล้อเลียนภาพยนตร์อะไรแบบเนี้ยก็สามารถล้อเลียนได้ แต่ตัวเกียนเส้นอะไรแบบเนี้ย มัน พากแล้ว พากและบิวอารมณ์ได้ดี ดีแต่ ไอตัวละครอ่ะมันไม่ค่อยบิวอารมณ์ตามกูเลย มันเป็นแบบขี้ก้างอ่ะมันไม่ค่อยมีอรรถรสอะไรเลยละแต่คนดูอาจจะ มีชอบบ้างไม่ชอบบ้างแต่ผมก็ ช่วยกันโหวตหน่อยนะครับว่า ถ้าใครจะเอา เกรียนเส้นเนี่ย ก็เดอะเกียนน่ะก็ให้แฮชแท็กเดอะเกียนนะครับผม แฮชแท็กแล้วก็พิมพ์ว่าเพราะอะไรด้วยนะครับแฮชแท็กอย่างเช่น แฮชแท็กเดอะเกียนเพราะว่าแม่งฮาดีโอ้สุดยอดมากเลย แม่งฮามาก หรือว่าจะแฮชแท็ก LOL LOL นี่คืออะไรก็คือ การ์ตูนอันใหม่ครับผมผมจะตั้งชื่อแบบนี้ครับชื่อว่า The Gian LOL ครับผม The Gian LOL ตัวละครเป็นไงก็คือเป็นตัวละครแบบมีหนังมีเนื้อแต่ชื่อเป็นโทนี่กับกรีนเหมือนเดิม เป็นโทนี่กับกรีนเหมือนเดิมนะครับผม ก็ให้แฮชแท็ก LOL ด้วยเหตุผลเพราะว่า ผมอยากดูคลิป LOL มากเลยครับผมผมอยากรู้ว่าเป็นยังไงมันใช่เกมหรือเปล่าไม่ใช่ครับผมเป็นการ์ตูนครับผม โอเคก็พูดแค่นี้ดีกว่านะครับผม ก็ช่วยโหวตกันเยอะๆนะครับผมผมจะได้ มาคิดดูว่าจะทำแบบไหนดีแล้วผมจะ บอกตอนไหนดีวะ ผมจะบอกวันศุกร์นี้แล้วกันนะครับผมจะมาอ่านคอมเมนต์ดูว่า เพื่อนๆจะเอาไหมเดี๋ยววันศุกร์นี้ผมจะมาดูกันครับโอเค เสียเวลาแค่นี้แหละไปก่อนนะครับบาย